มาด้วย <laughs> ไม่ใช่หิวน้ำเอาอูเซฟ
ครับผม
ครับผม
อ่ะเป็นไงบ้างกับงาน Thailand Y Content Award วันนี้
ครับผม
กลับมาร่วมงาน
ตื่นเต้นมากแบบไม่คิดว่า
อืม
วันหนึ่งเนี่ยจะได้มีแบบว่าโอกาสที่จะได้มาถือแบบถ้วยรางวัลขึ้นเวที เพราะว่า
อ่า
ปกติเราก็จะเป็นหมายถึงว่าตอนที่ผมยังไม่ได้ทำอะไรอะไรเงี้ยผมก็จะมองอยู่นอกงานอะไรเงี้ยแบบว่าเห็นเขาแบบเอ้ยรับถ้วยรางวัลถือถ้วยรางวัลกันอะไรอย่างงี้วันนี้ก็เหมือนเป็นฝันเลยใช่อ่าเซฟ
เซฟเซฟเป็นไงบ้างปกติเคยไปงานประกวดมาประกาศรางวัลบ่อยๆนี่
ครับผม ก็ก็ใช่ครับก็มีไปบ้างครับแล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่แบบว่าเรียกว่าพิเศษกว่าทุกครั้งครับผมก็เรียกว่าแบบว่าเราได้ขึ้นมาเชิญเนาะแล้วก็รู้สึกแบบเป็นเกียรติแล้วก็ตื่นเต้นมากๆครับ
เออ สำหรับรางวัลนี้เรารู้สึกยังไงบ้างกับการการที่แบบมีคนเล็งเห็นการทำงานของพวกเราในกลุ่มผลิตคอนเทนต์ซีรีส์วาย
ก็ เซฟเอ่อสำหรับเซฟเซฟรู้สึกว่าแบบว่าเป็นรางวัลที่ คุณค่าสำหรับทุกคนที่อยู่ในวงการซีรีส์วายเนาะไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าหรือเบื้องหลังครับ
อืม
อืมอืม
ก็ ไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าเนาะแต่ละทุกคนก็ลงแรงกันทำกันอย่างเต็มที่แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเบื้องหลังที่เป็นพี่ผู้กำกับไม่ว่าจะเป็นพี่ช่างไฟพี่ตากล้องต่างๆก็ทุกคนคือเขาเรียกว่าร่วมมือกันทำเพื่อให้ซี่รีส์ซีรีส์เรื่องหนึ่งออกมาแบบให้ได้ดีที่สุดแล้วก็เพื่อแบบว่าออกไปสู่ชาวโลกครับผม
ใช่ ใช
เราก็เป็นตัวจักรเล็กๆตัวคุณจักรหนึ่งในในอุตสาหกรรมนี้นะเป็นไงบ้างกับความรู้สึกของเราที่คุณเล็งเห็นความสำคัญของของพวกเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองแล้วก็เซฟแล้วก็ภูมิใจในทุกๆคนที่เป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคือทุกคนก็ต่างที่จะแบบว่าเออผลักดันให้ซีรีส์วายแบบไปแบบว่า
สู่ชาวโลกเนาะอืม
ใช่ทุกคนได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า appreciate กับสิ่งที่ทุกคนทำครับ
ใช
ถ้ว่ยรางวัลที่ถือเมื่อกี้เป็นไงบ้าง
โอ้บอกเลยว่ามีน้ำหนักแล้วก็แบบเนื้อสัมผัสคือแบบรู้สึกว่าแบบ
มันมีพลังไหมมันมีพลังไหม
พูดภาษาแบบ ไทยๆเลยผมรู้สึกมันขลังอะ
เออดูขลังดูขลังเนี่ย
อ่าดูขลังเออ
มันดูขลังมากเลยคือแบบเอ้ยสักวันหนึ่งเราก็อยากจะแบบว่าเฮ้ยแบบได้ขึ้นไปรับบ้างอะไรอย่างงี้
อ่าใช่ครับผมก็เรียกว่าเป็นอีก
หวังหวัง
ความฝันหนึ่งเนาะของพวกเราสองคนที่แบบว่าเออเราก็อยากจะพิชิตความฝันนี้
อืม
วันนี้บ้าง
บ้างใช่ครับผม
อ่ะเป็นจะพิชิตความหมายในช่วงนี้เป็นไงบ้างฮะกับการทำงานในวงการ
อ๋อช่วงนี้ก็
กระแสเราก็ปังขึ้นเรื่อยๆนะ
อ่าครับผม
ดีขึ้นเรื่อยๆฮะ
ก็ดีได้เรื่อยๆครับผมก็ตอนนี้ก็มี
อืม
fan meet ใช่ครับก็เป็น
อืมอืม
fan meet ที่แบบว่าเออไปต่างประเทศครับก็ยังไม่เออยังไม่เข้าถึง process ของการแบบถ่ายทำซีรีส์ครับก็ยังอยู่แค่ช่วงเวิร์กช็อปในช่วง
อืม
อืมอืม
นี้ครับ
ยังไม่ได้มีซีรีส์หลักเป็นเรื่องราวทางการแต่ว่ามีงานแฟนมีตเยอะแยะไปหมดแล้วเป็นไงบ้างกับการการที่แบบเอ้ย
อ่าใช่ครับผม
โอ้
เรายังยังไม่มีเออซีรีส์ที่เป็นหลักจริงๆอะไรอย่างเงี้ยที่ออกกัน
ก็ ก็อันนั้นต้องรอฮะแต่ว่าช่วงนี้เราก็จะค่อนข้างวิ่งวิ่งงานนิดนึง
เออ
ใช่ค่อนข้างวิ่งงานนิดนึงแต่ว่าก็รู้สึกเอ่อดีใจนะครับที่แบบว่ามีพี่ๆทุกคน
เออ อืม
support แล้วก็แบบว่ามาหาเราตามงาน
อืมอืม
อืม
ใช่หรือว่าเราไปแบบ fan meet ต่างประเทศก็ยังมีแบบพี่ๆครับ inter fan ที่แบบเออมาหาพวกเราหรือว่ามาร่วมงานมาแบบมาเจอพวกเราครับก็รู้สึกว่าแบบเออดีใจที่แบบทุกคนคอย support พวกเราสองคนครับ
แล้วนี่อุปเซฟไปกี่ประเทศแล้วลูก
ก็ตอนนี้เอ่อก็ตอนนี้ไป
สาม
ประมาณสองสองใช่ไหมสามครับ
สองสองสองสามประเทศแล้ว
เฮ้ยสองสองประเทศ
ครับผม อ่าสองครับ
อืมเป็นไงบ้างกับสองประเทศที่ไปมาไปสัมผัสแฟนแฟนคลับต่างชาติ
ก็รู้สึกเออคือจะบอกว่าเราอ่ะได้รับวัฒนธรรมใหม่ๆ
เยอะ
อ่า
เออเยอะมากแล้วก็เพราะอย่างแบบว่าเออไปอย่างไปที่ประเทศจีนใช่ไหมครับก็แบบเราก็จะเจอ
มาก
nature ใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมแต่ละที่แต่ละเมืองอย่างเงี้ยครับเขาจะมีแบบไม่ว่าจะดีไซน์ไม่ว่าจะเป็นแบบอาหารการกินหรือว่าจะเป็นแบบเออการใช้ชีวิตเสื้อผ้าการแต่ง
อืม อืม เสื้อผ้าการแต่งกายอะไรอย่าง
อ่าแต่แตกต่าง
กาย
เงี้ยด้วย
จากบ้านเรา
ใช่ก็จะแบบว่าเป็น culture ใหม่ๆที่แบบเออเราอยู่ที่ไทยก็อาจจะไม่เคยได้เจออะไรอย่างงี้แต่ว่าก็รู้สึกว่า เอ้ยเป็นอะไรที่แปลกใหม่ที่เรารู้สึกว่าชอบแล้วก็ประทับใจอะครับ
อืม
คือยังในมุมของว่าผมเป็นไงก็เวลาเวลาไปอย่างเงี้ยเจอแฟนคลับต่างชาติอย่างเงี้ย
อะไรนะ โอ้เอาจริงเอาจริงอู๋อะค่อนข้างที่แบบว่าเขาเรียกอะไรยังแบบเป็นภาพจำเก่าๆของตัวเองที่แบบเอ้ยแบบคนแบบมาหาอูน้อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
ใช่แต่ว่าพอแบบวันนี้แบบว่าเออไปแล้วแบบพี่ๆแบบเริ่มมาหาเราเนี่ยรู้สึกว่าอูมีกำลังใจในการทำงานแบบรู้สึกดีใจที่พี่ๆเขามาหาเขารู้สึกแบบเติมเขาเรียกเติมแรงให้อูทำงานอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆเขาเหมือนแบบเอ้ยเราเหนื่อยนะแต่ว่าอูรู้สึกว่าพี่ๆเขาก็เหนื่อยเหมือนกันว่าเขาจะเดินทางมาตั้งแต่เช้ามานั่งรออะไรเงี้ยอูรู้สึกแบบ
มาหา เติมพลังเติมพลัง
respect มากๆครับ
วันนี้ก็มารอกันเต็มเลยนะ
ใช
ใช่่
น่ารักมากน่ารักมากอืมอืม
ว่า การทำงานของเราซีรีส์เป็นไงครับตอนนี้ไปถึงไหนอะไรยังไง
ซีรีส์ตอนนี้ก็เออตอนนี้ก็ pilot รักสุดใจนายแฟนบอยครับผมก็ตอนนี้อยู่ในช่วงของเวิร์กช็อปครับใช่ก็เรากำลังเวิร์กช็อปกันแบบเข้มข้นเลย
อืม
ใช่เพราะว่าอยากให้แบบว่า part ตอนที่เราเริ่มเปิดกล้องแล้วก็จะแบบอยากให้ออกมาแบบว่าตัวละครเนี่ยมีมี character ที่ชัดเจนแล้วก็แน่นครับผมใช่
ใช่พยายามแบบว่าเข้าใจแบบเขาเรียก background เบื้องหลังของตัวละครอะไรอย่างงี้ให้ได้มากที่สุดแล้วก็อยากจะแบบว่าเออแสดงออกไปให้แบบเอ้ยนี่เราแบบเข้าไปอยู่ในซีรีส์แล้วเราแบบนี่เติร์ดนะไม่ใช่อูนะอะไรเงี้ย
อืม
อ่าก็
นี่ว่านนะไม่ใช่เซฟนะอะไรเงี้ย
อ่า ก็เรียกว่าแบบเหมือนอยากจะให้ทุกคนแบบว่าเออเรียกว่าเราจะทำให้เต็มที่เพื่อให้สมอะแบบทุกคนที่รอคอยเราสองคนครับ
อืม กดดันไหมกับความคาดหวังของแฟนคลับที่รอผลงานของอูเซฟมาเนี่ย
จริงๆก็โหเซก็รู้สึกกดดันมากจริงๆก็รู้สึกแบบว่ากดดันแล้วก็ตื่นเต้นไม่รู้ว่าเซจะทำได้ออกมาดีมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าเซรู้สึกว่าเซจะทำเต็มที่
เออ อืม
คือรับประกันดีไหมก็ต้องรับประกันแล้วแหละใช่มา
เยอะเลย เออใช่มาถึง
เออ
ขนาดนี้แล้วใช่
ขั้นนี้แล้ว
สุดๆครับบอกว่าบอกเลยว่าพวกเราแบบเต็มที่มากๆแบบ
อืมอืม
เกินร้อยแน่นอน
ที่เวิร์กช็อปมามันมีอะไรยากๆไหมที่ที่จะต้องคิดว่าจะต้องไปเจอในในในการการทำในซีรีส์เรื่องนี้
ผมว่าจริงๆผมว่าที่ยากมันไม่ใช่ตรงเวิร์กช็อปแต่ว่าเป็นการเขาเรียกว่าเป็น character ของตัวละครในเรื่องนี้มากกว่าเพราะว่าถ้าเป็นเรื่องที่ผ่านๆมาที่เราเอ้ยเรื่องที่ผ่านมาที่เราเล่นอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแบบ
ก่อน
character เดียว
อืม
ทั้งทั้งคู่อะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันจะมีการแบบว่าเหมือนเขาเรียกอะไรหลายบุคบุหลายบุคลิกมาก
อ่าฮะ มีหลาย layer เหรอ
ใช
อ่าฮะ
ขึ้นอะไรอย่างนี้แบบเขาเรียกว่าจะ
่
deep กว่าเดิม
เออตัวละครเยอะกว่าเดิมถูก
ใช่ใช่ครับ
ใช่มันจะ deep กว่าเดิมใช่ประมาณ
ตอนนี้ใครอยู่ในขั้นเวิร์กช็อป
ครับผม
ใช่ครับ
จะเริ่มถ่ายทำกันเมื่อไหร่มีกำหนดการยังฮะ
อ๋อมีกำหนดการมาแล้วครับก็ถ่ายทำประมาณปลายปีนี้ครับผมใช่
อ่าฮะ โอ้ยแสดงว่าได้ดูปีหน้าเลยสำหรับอูเซฟ
อ่ะ
น่าจะใช่
น่าจะครับผมใช่คิดว่า
คิดว่า <laughs>
แต่ช่วงนี้ก็เดินงาน fan meet ไปก่อนใคร
น่า
ใช่
คิดถึงอู
ใช่
ครับ
เซฟมาเจอตามงานได้
ครับผม
ใช่ครับผมใช่
การทำงานร่วมกันสองคนเป็นไงบ้างตอนนี้
ก็อะไรนะครับ
การทำงาน
การทำงานร่วมกันสองคนเป็นไงบ้างไปไหนมาไหนกันบ่อยๆไปงาน
โอ้เอา
fan meet กันบ่อย
เอาจริงๆรู้สึกหมายถึงว่า เราเหมือนต่างจากช่วงแรกมากเพราะว่าช่วงนี้เราค่อนข้างที่จะอยู่ด้วยกันแบบบ่อยมากๆอะไรเงี้ยเหมือนเขาเรียกอะไรแบบ
ๆอืม
รู้หมดว่า คือรู้แม้กระทั่งว่าเอ้ยเดี๋ยวน้องจะพูดอะไรออกมาแบบว่าหลังจากคำพูดนี้อะไรเงี้ย
อาทิ อาจริงเหรอรู้รู้รู้ใจกันขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่แบบ แบบ
คือ เรียกว่าอะไรอ่ะเรียกว่าเป็นคำพูดเซฟเซฟอาจจะแบบพูดแบบว่าซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้แบบว่าเออมีพูดใหม่ๆเนาะแต่ว่าพอเรา
อ่า
อืม
พูดอะไรที่แบบเหมือนเดิม
เดิมเออ
พี่อู๋ก็จะเหมือนแบบจับทางได้ว่าแบบเออเนี่ยเรา จะพูดอันนี้ต่อหลังจากอันนี้นะอะไร
อืม
อ่ารู้จังหวะรู้จังหวะ
อย่างงี้ใช่ ใช่เรียกว่ารู้จังหวะกันมากขึ้นครับผม
อ่า มีไหมเวลาเขาช็อต feel เราช่วยแก้
หมายถึงว่าน้องโดนช็อต feel เหรอ
อ่าน้องน้องน้องช็อตอยู่เอ้ยแล้วเราก็ช่วยมาช่วยแก้ปัญหาให้
อ่าถึงเวลาแบบเซฟแบบอื้อๆอย่างเงี้ย
เอาจริง ก็เอาจริงอูว่ามันเป็นต่างคนต่างช่วยเหลือกันมากกว่าในในอีเวนต์งานอะไรอย่างงี้สมมุติถ้าแบบเอ้ยอูแบบเริ่มแบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรน้องก็จะช่วยถ้าน้องแบบเริ่มงานอูก็จะ
อืม อ่าฮะ อ่าช่วยเสริม
เออเข้าช่วยอะไรอย่างงี้
แต่ก็เรียกว่าแบบจังหวะมันเรียกว่าเป็น ที่แบบว่าเราอาจจะแบบมองมองตากันว่าเอ๊ะ อย่างนี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบโอเคสะก็อีกอีกคนนึงอาจจะแบบเออยกไมค์ขึ้นมาพูดอย่างเงี้ยถ้าอีกคนแบบมองตาแล้วแบบไปไม่ได้อะไรเงี้ยหรือว่าไม่รู้จะพูดอะไรต่ออย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่า
ใช่
งั้นก็แสดงว่าพี่อู๋ก็พึ่งพาได้อยู่พอสมควรดิเซฟ
โอ้ได้อยู่แล้วพี่อยู่ว่า
<laughs>
ง่าย
ส่วนใหญ่ก็เรื่องฮาๆครับ
เออ
แก้เครียดผม
เอออ่ะเราเราเขาเขาช่วยเขาเขาเขาคอยคลายเครียดให้เราเหรอ
ใช่ใครเครียดได้อย่างเมื่อกี้เราแบบจะขึ้นเวทีกันแบบเฮ้เราจะแบบเราจะเอาไงดีเราจะแบบ
อะไรดีอ่ะ เออ
สวีดัตเลยไหมอย่างเงี้ย
เอ
คือคือผมอะรู้สึกว่างานนี้แบบค่อนข้างที่จะแบบว่า
อ
แบบ
ทางการเนาะแล้ว
เป็นทางการ
ทางการ
ก็แบบ
เป็น
มาก
เออ
ทางการ
อะไรอย่างงี้
เป็นงานที่แบบเรียกว่ามีเกียรติเนาะ
ใช่แต่ว่าอู๋อะไปคืออู๋อะแค่พูดเล่นๆกับน้องแหละว่าแบบเอ้ยถ้าพี่ขึ้นไปพูดว่าแบบสวัสดีเขียดผู้มีแก่แค่อะไรอย่างเงี้ย
เงี้ย
<laughs> จะได้
เออมันจะได้ไหมนะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
<laughs> ใช่
เดี๋ยววันนี้ม้าเอ้ยม้าช้ากว่าลาเพราะลาไปก่อนเลย
เอ
อะไรอย่างเงี้ยใช
<laughs> มัน่ก็แบบ
อ
ทำให้หายเครียดได้แบบช่วงหนึ่งอะไรเงี้ย
ใช่แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยงั้นไว้ก่อนดีกว่าเพราะเดี๋ยวแบบ
เออไว้ก่อนไว้ก่อน
เซฟก็กลัวว่าเดี๋ยวจะเล่นไปแล้วเดี๋ยวโดนจะดุเอาผู้ใหญ่จะแบบอืมใช
อืม
จริ่งๆพี่อู๋เขาเป็นคนมีมุกเยอะอย่างนี้เหรอเซฟ
ใช่
จริงเหรอ
เอ้ยผมตอนผมก็มาตึงได้เหมือนกัน
จริง
อืม
สมมุติอะผมให้พี่อู๋เล่นสักแบบประโยคจีบหนึ่ง
อ่า
สักหนึ่งมุกอะไรก็ได้ คิดเลยอย่างเงี้ยได้ไหม
โอ้โห
สมมติทำได้ไหม
ยากเลยตอนเนี้ย
เจอมุกสดแหละเจอ
อ่าไม่ได้
มุกแบบ
เจอมุกสดแหละ
นะ
เอ่อ ถึงผม <laughs> เฮ้ยช่วยหน่อย
เอออะไร
ไม่ก็ถามเฉยๆว่าทำได้ไหม
นี่ไงนี่ไง นี่
ไม่แต่ว่าปก
ไม่ได้เตรียมมา
เออเดียวเดียว
ปกปก ใช่แต่ว่าแบบปกติอะพี่อู๋จะแบบ
มันต้องแบบอยู่บนเวทีอะไรอย่างเงี้ย
เอออยู่บนเวทีอะไรอยู่เนี่ยอยู่ดีมีมาเฉยผมยังตกใจเลยแบบเฮ้ย
เออ เออ
มันจะไหลมาเอง
มาได้ไง
มันจะไหลมาเองมันจะแบบมา
แต่ถ้าแบบ
ใช
เอง
ใช่แต่ถ้าแบบไม่ตั้งใจคิดอะไรเงี้ยมัน
่
เออมันจะคิดไม่ออก
จะ
ใช
เออ่ อ่ะโอเคครับขอบคุณครับอูเซฟฝากผลงานกันหน่อยเลยทุกคน
อ่าได้ครับก็ผลงานที่ผ่านมานะครับ
อ่ะได้ครับผม
ก็มีกี่หมื่นฟ้าครับผมเพิ่งจบไปเลยก็จะมีทั้งเอ่อตอนธรรมดาแล้วก็ตอนพิเศษนะครับสามารถไปดูได้แล้วทางไอชีครับ
ครับผม ครับผมใช่ครับก็ฝาก โอ เอส ที ด้วยครับทั้งเจ็ดเพลงเลยครับผมไม่ไม่ว่าจะเป็นเพลง กี่หมื่นฟ้าแต่ละเพลงก็แต่ว่าอยากจะบอกว่าเพลงที่
<laughs>
อยากจะฝากแบบมากที่สุดเลยก็คือเพลงฝากดาวครับผมใช่แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออยากจะฝาก Pilot มิสเตอร์ Fanboy รักสุดใจนาย Fanboy ครับก็
ฝากด้วยนะครับผม
ฝากด้วยนะก็อยู่ในช่วงแบบเวิร์กช็อปเนาะก็อีกแป๊บเดียวอีกอึดใจเดียว
อยากอยากให้รอกันหน่อย
ใช่แล้วก็สุดท้ายอ่ะอยู่ฝาก
ใช่ อ่าฝากผลงานของพี่ๆทุกคนเลยนะครับในบ้านดูมันดิไม่ว่าจะเป็นตอนนี้ก็จะมีข้ามฟ้าเคียงเธอนะครับที่กำลัง
ใช่ครับผม
on air อยู่ใช่ครับแล้วเดี๋ยวจะมีเขมจิราตามมาติดๆแล้ว
ครับผม ใช่แล้วก็จะมีแบบเอออย่างนี่ไงใกล้จะบวงสรวงแล้วก็อย่างพบเธอครับผมใช่ก็ฝากทุกเรื่องเลยครับผมในซีรีส์ในค่ายของเราครับ
พบเธอ ฝากด้วยครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับขอบคุณครับ
บขอบคุณนะครับ